ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้เราอยู่เขื่อนลำปาวโอ้โหก็ถือว่ามีร้านค้ามากมายหลายอย่างอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังผมนี่ครับเป็นสะพานเทพสุดาครับสะพานเนี้ยเขาว่ายาวสุดในประเทศไทยครับในการข้ามเขื่อนครับผมครับจะพาไปชมว่ากินอะไรกันวันนี้ก็ถือว่ามาดูบรรยากาศครับเขื่อนอย่างนี้ครับผมครับทางผ่านก็เลยแวะพามาดูพามาชิมครับแต่เขาก็ว่าร้านนี้แหละอร่อยครับยันยอดรักครับผมแล้วก็ไปชมดูว่าเป็นยังไงครับผมครับบรรยากาศก็ถือว่าถ้าเทียบกับทะเลนะครับผมครับลมก็จะแบบอยู่เนี้ยจะเป็นลมที่ไม่เหนียวตัวครับแต่ทะเลก็ลมเหนียวตัวนิดหน่อยครับผมครับป่ะเราก็จะพาข้ามไปดูว่าเราจะได้นั่งที่ตรงไหนครับผมครับโอ้โหครับมีหมาน้ำด้วยครับนู่นครับ <laughs> ก็ยังได้ที่นั่งที่เงียบๆบรรยากาศสะพานนี้นะครับเราก็ได้ที่นั่งตรงนี้ครับผมครับ แล้วก็คลื่นเนี่ยเหมือนกับนั่งแพทะเลเลยครับผมครับกินข้าวไหมครับเนี่ยโยกเยกตลอดใครที่เมาก็ระวังหน่อยนะครับใครที่เมาขึ้นทีนี้เรามาดูเมนูครับผมครับว่ามีอะไรแซ่บบ้างแม่ค้าเมนูอะไรแซ่บอ่ะแม่ค้าเอาปลาลุยสวน
เอาเป็นปลาอะไรคะจะมีปลานิลปลาพงปลาช่อนค่ะ
เอาปลากระพงคือไม่ต้องแปลกใจครับผมชอบกินปลาครับผมครับผมก็สั่งแต่เมนูปลาล้วนๆครับผมไปไหนก็ต้องสั่งปลาอย่างเดียวต้องย้ายที่นั่งครับอาการเป็นไงนะครับ
เหมือนเมา
ก็การที่เข้าบนน้ำแบบเมารถง่ายๆเนี่ย ยากครับผมเนี่ยเห็นไหมครับมันจะสั่นตลอดแล้วก็ กวยไปกวยมาตลอดครับไปไปนั่งที่แข็งดีกว่าครับผมไอโฟนเป็นไงลูกตรงนี้เป็นไงกับทะเลเป็นไงลูกเมา <laughs> ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดนี้ครับตอนนี้เราก็รอกับข้าวครับผมครับ ครับตอนนี้ก็อาหารก็มาถึงหลายอย่างนะครับกินหมดหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าโมหิวครับผมครับ ก็ที่เด็ดตัวนี้เขาบอกว่าปลาครับเนี่ยแล้วก็ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า น่าจะปลาคังครับนี่ต้มยำปลาคังดูเนื้อปลาครับเด้งๆเลยนะครับผมครับเด้งๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห มากินอยู่เนี้ยก็ต้องซิมก่อนครับเพิ่งซิมครับ อือหือสุดจัด อันนี้ ปลาเนื้ออ่อนแต่ก็หมดแล้วนะครับเพราะว่ากินหมดแล้วครับผมปลาเนื้ออ่อนครับนี่ปลาเนื้ออ่อน ผัดฉ่าปลาเนื้ออ่อนนี่ผัดกระเทียมปลาเนื้ออ่อนครับผมครับแล้วก็ฝั่งโน้นครับหนุนบดข้าวหนึ่งโถบดไปแล้วต้มตำกุ้งเผาบดหมดทุกอย่างแล้วครับผมครับตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ครับผมครับรสชาติเด็กก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ก็ถือว่าแซ่บเผ็ดในสไตล์อีสานนะครับผมครับสไตล์อีสานก็ถือว่าประมาณนี้อยู่แล้วครับผมชอบครับผมครับครับปลาคังใครที่คิดว่าปลาคังเป็นรสชาติไงคือปลากดครับปลากดจะตัวเล็กนะครับผมครับแต่ปลาคังตัวใหญ่เขาเรียกว่าปลากดคังครับผมตัวนี้ครับปลาถือว่าสดมากครับถือว่าเด้งเนื้อเด้งไม่มีกลิ่นนะครับผมถือว่า ปลาก็สดมากน่าจะขึ้นจากทะเลแถวนี้ครับผมในนี้กระชังเยอะนะครับกระชังปลาอะไรเยอะ ปลาจากมากระชังครับรสชาติมันเลยสดเขาน่าจะเรียกขึ้นมาจากน้ำนะครับลงหม้อเลยครับผม โอเคครับกินกันครับผมครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับดูก็รู้ครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับผมรสชาติก็ถือว่าอร่อยมากอย่างนี้ถือว่าที่เด็ดของเขาเลยนะครับผมครับปลาลุยสวนครับคือปลาลุยสวนเนี่ยแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเลยครับสังเกตดูครับเรากินที่ทุกที่ทุกร้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับบางร้านก็จะมีผักอยู่ข้างเยอะเป็นปลาลุยสวนอันนี้ลุยสวนก็น่าจะมีหลายผลไม้น่าจะเป็นแอปเปิลนะครับเนี่ยแอปเปิล
ใช่ไหมพ่อ
สตรอเบอรี่ครับนี่สตรอเบอรี่
องุ่น องุ่น
เออองุ่นเหรอองุ่นครับผมองุ่นนี่น่าจะเป็นแครอทนะครับถือว่า ผลไม้หลายอย่างมากมายครับเขาเรียกว่า ลุยสวนครับผมท่านเองครับผมครับ เมนูปลาครับเห็นไหมครับไม่เหลือสักตอนครับกินจนเบิดแหลดครับผมครับโอ้โหถือว่าอร่อยมากที่อร่อยเห็นไหมดูสังเกตดูเครื่องครัวไหมครับเขาเขาจะไม่ห่วงครับอย่างอันนี้เห็นไหมครับตัวปลาไม่เหลือแล้วครับเพราะว่ากินหมดแล้วครับเพราะว่ามันอร่อยครับผมครับ วันนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งที่ที่ผมอยากแนะนำคือมาที่กาฬสินธุ์ครับผมครับเช็คอินเลยครับสะพานเทพสุดาครับผมถือว่าจุดเนี้ยมีร้านข้าวเยอะมากครับผมแล้วก็สามารถกินร้านไหนก็ได้ครับไม่ว่าเป็นทางด้านอยากล่องแพครับก็สามารถเอาแพไปล่องได้ กินกลางน้ำได้กัน แต่ผมไม่ไหวครับนั่งแพมันสั่นเยอะเดี๋ยวมันจะเมาก่อนครับเพราะว่าวันนี้มีภารกิจอีกหลายอย่างครับโอเคครับกับคลิปแวะกินอีกแล้วเอกซาวครับผม